ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่อง ท่อผ่าเปิด NMAX นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการวัดเดซิเบลนะครับ ว่าความดังมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ โดยตอนนี้ผมจะใช้เป็น Apple Watch นะครับ ในการวัดนะ ก็ผมไม่เคยวัดหรอกว่ามันจะดังประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นท่อผ่าเปิดนะครับ ไส้ตะแกรง 1.6 นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเอาหัวหาดกันนะครับ ดูซิตอนสตาร์ทมันลด ลองดูนะเดี๋ยวเราลองขี่อะ <laughs> 93เนี่ยวิ่งไปเอาหัวหาดที่ เอกชัย 49 หรือเปล่านะผมจำไม่ผิด 103 เดซิเบล ไม่รู้ว่ามันเอาเสียงลมเข้ามาด้วยหรือเปล่านะ มันก็เลยแบบดูเหมือน มันดังแปลกๆนะ อะไรประมาณนี้เพราะว่าเราขี่อยู่นะครับ นี่ก็วิ่งเส้นเอกชัยนะครับ เอ้า มันขึ้นหน้าจออะไรอ่ะ เดี๋ยวมันก็หายไปมั้ง เดี๋ยวเราเข้าไปวัดดูกลางๆเอานะครับ ก็เห็นหลายคนก็ถามว่ามันดัง ไหมท่อผ่าเปิดอ่ะ เขาก็ น่าจะกลัวๆเสียงดัง ตอนแรกผมก็กลัวนะแบบท่อผ่าเปิดมันดังเกินไปหรือเปล่า ไม่กล้าใส่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเข้าเดินเข้าด่านมาแม่งมีปัญหาอีก อันนี้ผมก็ใส่มารู้สึกว่าจะเข้าปีที่2ละต้องพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าปีที่2ละ ก็ยังไม่ได้ไปอัดยายแก้วเลยนะ มีคนข้ามถนน เมื่อกี้เห็นกระบะเบรก เอาเรื่องอยู่นะเมื่อกี้96 เดซิเบลนะครับ ข้างหน้าก็ถึงแล้วนะครับ ความเร็ว 115 เดซิเบล ผมไม่รู้ว่ามันมีแบบเขาเรียกไงนะเสียงลมเข้าด้วยหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้ แต่ถ้าเอาชัวร์ๆก็ตอนจอดนะครับ ไปเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าครับ เยอะมากเลยวันนี้เอา <laughs> เยอะเกิน ผมจะนั่งได้ไหมเนี่ย ให้มันเลี้ยวได้นะ เอาลืมปิดกุญแจ ทำมาต้องแพงนะครับ <laughs> 62ชัก3แล้วก็ <laughs> สภาพ กลายเป็นรถวิ่งอาหารนะครับ วันนี้ก็กระสอบหนึ่ง40 โลนะครับ2กระสอบ120 โลเฮ้ย3 3 4 12 120 โลพอดี คนขับอีกเท่าไหร่อ่ะคนขับอีก70 โลนะครับ น้ำมันเต็มถังเหมือนเดิม ไฟเขียวพอดีครับ เอาย้ำอีกทีนะครับเป็น62ชัก3นะ มันไม่ใช่ข้างโอเพนนะครับผม ใครมาแถวนี้ก็ใส่หมวกกันน็อกไว้ด้วยนะครับ วันนี้คืนนี้ก็แจ็คพอตนะครับ shot feel นะไม่รู้ว่าจะตั้งช่วงเวลาไหน โอ้ เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ การจราจรชะลอตัวนะครับ แห่เทียนเหรอ เขารออะไรอ่ะ งง ดูนะดูความดังนะครับ วัดแบบ real time เลย ไม่กล้าขับเร็วมากนะกลัวเอาไม่อยู่ เดี๋ยวจังหวะเบรกขึ้นมาแบบ เรียบร้อยเลย ไปเราถึง ซอยบ้านแล้วนะครับ ความดังครับ ถึงบ้านแล้ว นี่ดูความดังนะครับ ความดังที่ได้นะ ก็ถือว่าไม่ได้ดังน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบ กำลังพอหูนะครับ สอง กระสอบละ40 โลนะครับ โอ้ยอันนี้หนัก อันนี้ไม่ไหว <laughs> หมดแรง ความดัง